เริ่มจากเรื่องแรกนะครับที่ทุกคนอาจจะยังเข้าใจผิดกันอยู่ นั่นก็คือการฟ้องของ Nintendo ในครั้งนี้ไม่ได้เป็นการฟ้องในเรื่องของลิขสิทธิ์นะครับอย่างที่เราอาจจะเข้าใจกันในตอนแรก แต่ว่าเป็นการฟ้องร้องในเรื่องของสิทธิบัตรครับ โดยสิทธิบัตรเนี่ยมันจะเป็นทรัพย์สินทางปัญญารูปแบบหนึ่งนะครับที่คุ้มครองพวกสิ่งประดิษฐ์ นวัตกรรม และก็การออกแบบต่างๆ สิ่งที่ Nintendo จดสิทธิบัตรจริงๆ มันครอบคลุมตั้งแต่วิธีการของการเปลี่ยนหรือว่าสลับโหมดของตัวละครภายในเกมนะครับระหว่างโหมดจับที่เราสามารถจะปาไอเทมบอลเนี่ยออกมาได้นะครับกับโหมดต่อสู้ที่เราปล่อยมอนสเตอร์เนี่ยออกมาเริ่มต่อสู้กัน ถ้าหากว่าสิทธิบัตรเนี่ยมันถูกจดทะเบียนแล้ว นั่นมันก็หมายความว่าเจ้าของสิทธิบัตรนั้นเป็นเจ้าของนวัตกรรมหรือว่าสิ่งใหม่นั้นจริงๆ และพวกเขาก็จะมีสิทธิ์โดยชอบธรรมครับที่จะฟ้องผู้ที่มาละเมิดสิทธิบัตรได้นั่นเองครับแต่ทีนี้นะครับแล้วทำไม Nintendo ถึงเลือกที่จะฟ้องในเรื่องของสิทธิบัตรแทนที่จะเป็นลิขสิทธิ์นะครับทั้งๆที่หน้าตาของตัวละครเนี่ยมันก็มีความใกล้เคียงกันมากๆ ล่าสุดก็เกิดเป็นประเด็นร้อนขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อทางบริษัท Pocketpair บริษัทผู้พัฒนาเกม Palworld เกมแนวเลี้ยงมอนสเตอร์ผสมกับแนวเอาตัวรอด ถูกบริษัท Nintendo ฟ้องเข้าจนได้ครับ ซึ่งจากข่าวที่ว่ามานี้นะครับมันก็ทำให้เกมเมอร์แล้วก็สื่อต่างๆทั่วโลกเนี่ยออกมาพูดถึงข่าวดังกล่าวกันอย่างดุเดือดมากๆ แต่ว่าถึงอย่างนั้นแล้วด้วยความซับซ้อนในเรื่องของประเด็นทางกฎหมาย ผมเชื่อว่าใครหลายๆคนก็อาจจะยังงงกันอยู่ถูกไหมครับว่าเรื่องมันเป็นยังไงกันแน่ เพราะฉะนั้นวันนี้จะมาพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นนี้กันครับว่าสิทธิบัตรในวงการเกมมันคืออะไรกันแน่ รวมถึงก็จะมีความเห็นจากทางนักวิเคราะห์ต่างๆนะครับมาเล่าให้ฟังกันด้วยครับ เริ่มจากเรื่องแรกนะครับที่ทุกคนอาจจะยังเข้าใจผิดกันอยู่ นั่นก็คือการฟ้องของ Nintendo ในครั้งนี้ไม่ได้เป็นการฟ้องในเรื่องของลิขสิทธิ์นะครับอย่างที่เราอาจจะเข้าใจกันในตอนแรก แต่ว่าเป็นการฟ้องร้องในเรื่องของสิทธิบัตรครับ ซึ่งตรงนี้เพื่อที่จะปูความเข้าใจให้กับทุกคนนะครับผมก็เลยอยากจะมาอธิบายว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เราเรียกกันว่าทรัพย์สินทางปัญญาหรือว่า intellectual property เนี่ยมันสามารถถูกแบ่งย่อยออกเป็นสามประเภทหลักๆด้วยกันครับนั่นก็คือ หนึ่ง ลิขสิทธิ์ สอง สิทธิบัตร และก็ สาม เครื่องหมายทางการค้าครับพูดง่ายๆก็คือทั้งสามอย่างนี้เนี่ยมันจะอยู่ภายใต้ร่มอันใหญ่ที่เรียกว่าทรัพย์สินทางปัญญาครับ เอาล่ะแล้วทีนี้ทั้งสามสิ่งนี้มันแตกต่างกันอย่างไร ตรงนี้ผมขอเริ่มจากเครื่องหมายการค้ากันก่อนนะครับโดยเครื่องหมายการค้าจริงๆแล้วเนี่ยมันคือสัญลักษณ์ที่ใช้กับสินค้าหรือว่าเกมเพื่อสร้างแบรนด์ให้ผู้บริโภคสามารถจะจดจำได้ครับไม่ว่าจะเป็นโลโก้ชื่อเกมหรือว่าตัวละครที่มันเป็นสัญลักษณ์ของบริษัททีนี้ถ้ายกตัวอย่างง่ายๆนะครับก็อย่างเช่นโลโก้ในภาพนี้เลยครับ หรือว่าจะเป็นตัวละครมาสคอตอย่างปิกาจูนะครับแต่ว่าในส่วนของตัวละครเนี่ยมันไม่ใช่ว่าทุกตัวละครที่มันจะเป็น trademark ของทางบริษัทนะครับซึ่งในกรณีนี้ครับเกม Palworld จะละเมิด trademark ก็ต่อเมื่อพวกเขาเอาโลโก้ชื่อเกมหรือว่ามาสคอตพวกนี้เนี่ยไปใช้ภายในเกมของพวกเขาครับส่วนเรื่องของลิขสิทธิ์นะครับจะคุ้มครองพวกงานสร้างสรรค์ต่างๆครับเช่นพวกงานภาพดนตรีบทสนทนาดีไซน์ตัวละครในเกมนะครับโดยจะคุ้มครองไม่ให้คนอื่นเนี่ยสามารถจะนำเอาสิ่งนี้ไปใช้หรือว่าไปคัดลอกซ้ำได้ครับโดยตัวอย่างของการละเมิดลิขสิทธิ์ของโปเกมอนนะครับก็อย่างเช่นพวกเกมจีนครับที่จะก๊อปเอาตัวละครจากโปเกมอนไปทั้งยวงเลยอะไรทำนองนั้นนะครับพูดง่ายๆก็คือ Palworld เนี่ยจะละเมิดลิขสิทธิ์ก็ต่อเมื่อพวกเขาเอางานภาพดนตรีแล้วก็พวกดีไซน์ตัวละครต่างๆเนี่ยไปใช้ในเกมของพวกเขานั่นเองครับและสุดท้ายครับคือสิ่งที่ทาง Nintendo ฟ้องนั่นก็คือสิทธิบัตรครับโดยสิทธิบัตรเนี่ยมันจะเป็นทรัพย์สินทางปัญญารูปแบบหนึ่งนะครับที่คุ้มครองพวกสิ่งประดิษฐ์นวัตกรรมและก็การออกแบบต่างๆซึ่งรวมไปถึงพวกระบบ gameplay หรือว่าลูกเล่นต่างๆภายในเกมด้วยนะครับแต่ทีนี้สมมุติว่าผมคิดค้นอะไรขึ้นมาใหม่ได้อย่างหนึ่งนะครับมันก็ไม่ได้หมายความว่าสิ่งนั้นที่ผมคิดขึ้นมาเนี่ยผมสามารถจะไปจดสิทธิบัตรได้เสมอไปนะครับเพราะว่าการจะไปจดสิทธิบัตรเนี่ยมันก็จะผ่านขั้นตอนการตรวจสอบต่างๆนานาของเขาครับว่าสิ่งที่เราคิดเนี่ยมันเป็นสิ่งใหม่จริงไหมมันเป็นนวัตกรรมใหม่มันเป็นความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีและมันสามารถจะนำไปใช้ประโยชน์ในทางอุตสาหกรรมได้จริงหรือไม่ด้วยนะครับดังนั้นถ้าหากว่าสิทธิบัตรเนี่ยมันถูกจดทะเบียนแล้วนั่นมันก็หมายความว่าเจ้าของสิทธิบัตรนั้นเป็นเจ้าของนวัตกรรมหรือว่าสิ่งใหม่นั้นจริงๆนะครับและพวกเขาก็จะมีสิทธิ์โดยชอบธรรมครับที่จะฟ้องผู้ที่มาละเมิดสิทธิบัตรได้นั่นเองครับอย่างไรก็ตามในตอนนี้นะครับถึงแม้ว่าเราจะรู้แล้วแหละว่าทาง Nintendo เนี่ยเขาฟ้องผู้พัฒนาเกม Palworld ในเรื่องของสิทธิบัตรแต่ว่าเราก็ยังไม่มีข้อมูลที่แน่ชัดครับว่า Palworld เนี่ยเขาไปละเมิดสิทธิบัตรตัวไหนของทาง Nintendo แต่ถึงอย่างนั้นครับจากกระแสของข่าวดังกล่าวเนี่ยมันก็จะมีทนายชาวญี่ปุ่น แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญทางด้านกฎหมายทรัพย์สินทางปัญญาหลายคนเลยนะครับได้ออกมาวิเคราะห์แล้วก็ให้ความเห็นเกี่ยวกับประเด็นดังกล่าวกันนะครับทีนี้จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันครับ อย่างล่าสุดนะครับทางคุณคิโยชิคุริฮาระครับทนายชาวญี่ปุ่นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของทรัพย์สินทางปัญญาเขาก็ได้ออกมาวิเคราะห์ถึงประเด็นสิทธิบัตรที่ทาง Nintendo ฟ้องว่ามันอาจจะมาจากสิทธิบัตรสี่ฉบับของ Nintendo ที่เพิ่งจะยื่นและได้รับอนุมัติหลังจากที่เกม Palworld เนี่ยถูกปล่อยออกมาแล้วนะครับโดยสิทธิบัตรทั้งสี่ฉบับนี้เนี่ยมันเป็นสิทธิบัตรย่อยจากสิทธิบัตรหลักอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมจะขออธิบายเพิ่มเติมนะครับว่าสิทธิบัตรย่อยเนี่ยมันก็คือสิทธิบัตรที่ยื่นขอภายหลังจากสิทธิบัตรหลักครับซึ่งมันอาจจะมาจากการที่สิทธิบัตรหลักเนี่ยมีการคิดค้นหลายอย่างมากๆนะครับมันก็เลยจำเป็นจะต้องแตกย่อยออกมาเป็นสิทธิบัตรย่อยครับเพื่อที่จะครอบคลุมเนื้อหาให้มันชัดเจนมากที่สุดครับโดยทางคุณคุรุฮาระครับเขามองว่าผู้พัฒนาเกม Palworld มีโอกาสที่จะละเมิดสิทธิบัตรทั้งสี่ตัวนี้อยู่ครับเพราะว่าถึงแม้ว่าสิทธิบัตรย่อยทั้งสี่ตัวนี้เนี่ยจะเพิ่งได้รับอนุมัติหลังจากที่เกม Palworld ถูกปล่อยออกมาแล้วโดย Palworld นะครับเปิดวางขายเมื่อต้นปี สองพั พันยี่สิบสี่ ส่วนสิทธิบัตรทั้ง สี่ ของ Nintendo ที่เพิ่งจะยื่นจดไปเนี่ยได้รับการอนุมัติไปเมื่อไม่นานนี้เองนะครับแต่อย่างนั้นครับผลทางกฎหมายเนี่ยมันจะมีผลย้อนไปจนถึงช่วงที่ยื่นจดสิทธิบัตรหลักนะครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งมันก็หมายความว่า Nintendo จะสามารถฟ้องบริษัทเกมที่มาละเมิดสิทธิบัตรเหล่านี้ได้ทั้งหมดนะครับถ้าเกิดว่าเกมนั้นเนี่ยเป็นเกมที่ถูกปล่อยออกมาหลังจากปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับส่วนรายละเอียดของสิทธิบัตรย่อยทั้ง สี่ ตัวนี้นะครับมันก็ไม่ใช่เพียงแค่การจับมอนสเตอร์อย่างเดียวนะครับเหมือนที่เราอาจจะเข้าใจกันเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเข้าไปอ่านทั้งในสิทธิบัตรหลักนะครับหมายเลข เจ พี เจ็ด สาม เก้า แปด สี่ สอง ห้า บี สอง และอีกหนึ่งสิทธิบัตรย่อยครับหมายเลข เจ พี เจ็ด ห้า สี่ ห้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง ดูเนี่ยเราก็จะพบครับว่าสิ่งที่ Nintendo จดสิทธิบัตรจริงๆมันครอบคลุมตั้งแต่วิธีการของการเปลี่ยนหรือว่าสลับโหมดของตัวละครภายในเกมนะครับระหว่างโหมดจับที่เราสามารถจะปาไอเทมบอลเนี่ยออกมาได้นะครับกับโหมดต่อสู้ที่เราปล่อยมอนสเตอร์เนี่ยออกมาเริ่มต่อสู้กัน รวมถึงกระบวนการต่างๆครับตั้งแต่การกำหนดทิศทางในการปาบอลและการเปลี่ยนสถานะของมอนสเตอร์เมื่อจับมาได้แล้ว แต่ทีนี้ครับด้วยภาษาที่มันเข้าใจค่อนข้างจะยากมากๆมันก็เลยอาจจะนำไปสู่ความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนเหมือนที่พวกเราอาจจะเข้าใจผิดกันไปในตอนแรกนะครับนอกจากนี้ครับสิทธิบัตรหมายเลข เจ พี เจ็ด ห้า สอง แปด สาม เก้า ศูนย์ เนี่ยก็ยังกล่าวถึงระบบอื่นๆภายในเกมอีกด้วยครับอย่างวิธีการของการเลือกและเปลี่ยนมอนสเตอร์ที่เราขี่ภายในเกมครับจากที่เราเนี่ยจับมาได้นะครับซึ่งตรงนี้ส่วนตัวผมมองว่าระบบคีมอนภายในเกม Palworld แล้วก็โปเกมอนมันก็มีความคล้ายกันจริงๆนะครับแต่ทีนี้นะครับแล้วทำไม Nintendo ถึงเลือกที่จะฟ้องในเรื่องของสิทธิบัตรแทนที่จะเป็นลิขสิทธิ์นะครับทั้งๆที่หน้าตาของตัวละครเนี่ยมันก็มีความใกล้เคียงกันมากๆถูกไหมครับ ซึ่งตรงนี้นะครับทางคุณคุรุฮาระเนี่ยเขาก็ได้อธิบายไว้ครับว่า ถึงแม้ว่ามอนสเตอร์ในเกม Palworld จะมีลักษณะคล้ายๆกับตัวละครในเกมโปเกมอน แต่ว่ามันก็ไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียวครับดังนั้นถ้าหากว่าทาง Nintendo เลือกจะฟ้องในเรื่องของลิขสิทธิ์นะครับทาง Nintendo ก็อาจจะไม่ชนะคดีก็ได้ครับอีกทั้งหลังจากช่วงโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมานะครับกฎหมายเกี่ยวกับสิทธิบัตรในญี่ปุ่นเนี่ยมันยังมีความเข้มข้นมากขึ้นและยังเอื้อให้กับฝั่งของเจ้าของสิทธิบัตรมากยิ่งขึ้นด้วยครับ และจากกฎหมายที่มันเอื้อต่อผู้ถือสิทธิบัตรเนี่ยมันก็เลยทำให้ทางคุณเซอร์คันโทโต้ครับนักวิเคราะห์ตลาดเกมชาวญี่ปุ่นเนี่ยเขามองว่า Nintendo น่าจะมีโอกาสชนะคดีนี้สูงครับเพราะว่าสถิติในการชนะคดีของฝั่งเจ้าของสิทธิบัตรเนี่ยมันมีสูงมากนะครับแถมทีมกฎหมายของบริษัท Nintendo เนี่ยก็ยังเป็นทีมที่แข็งแกร่งมากๆอีกด้วยครับ สำหรับหัวข้อสุดท้ายที่ผมอยากจะมาพูดถึงในวันนี้นะครับมันจะเป็นประเด็นถกเถียงเกี่ยวกับเรื่องของสิทธิบัตรนี่แหละครับโดยเฉพาะถ้าหากว่าสิทธิบัตรนั้นเนี่ยมันมีขอบเขตที่กว้างมากเกินไป เพราะในแง่หนึ่งนะครับแม้ว่าสิทธิบัตรจะสามารถช่วยคุ้มครองนวัตกรรมต่างๆได้แต่ว่าในอีกแง่หนึ่งนะครับมันก็นำไปสู่ข้อจำกัดบางอย่างที่มันเกิดขึ้นด้วยครับอย่างแรกเลยนะครับก็คือมันทำให้นักพัฒนาเกมเนี่ยจำเป็นจะต้องมา recheck ให้ดีนะครับว่าสิ่งที่เราพัฒนาขึ้นมาเนี่ยมันถูกจดสิทธิบัตรไว้แล้วหรือยัง อย่างที่สองครับคือมันอาจจะเป็นตัวขัดขวางการพัฒนาระบบใหม่ๆขึ้นมาได้นะครับเพราะว่าถ้าเราไปดูกันจริงๆนะครับระบบเกมเดี๋ยวนี้เนี่ยมันก็คือการนำเอาระบบเก่าๆมาพัฒนาแล้วก็มาทำให้มันดีขึ้นนั่นเองครับซึ่งเรื่องนี้นะครับในมุมมองของเกมเมอร์เนี่ยมันก็มองได้หลากหลายแง่มุมมากๆนะครับยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าไม่มีการจดสิทธิบัตรไว้อย่างชัดเจนนะครับมันก็เท่ากับว่ามันก็ทำให้บริษัทเกมอื่นๆเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้มีแรงผลักดันในการอยากจะคิดค้นระบบใหม่ๆขึ้นมานะครับเพราะว่าสิ่งที่มันมีอยู่แล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้ไปผิดสิทธิบัตรของใครถูกไหมครับซึ่งมันก็เลยอาจจะไม่เกิดระบบดีๆขึ้นมาให้เกมเมอร์อย่างเราเล่นกันนะครับหรือว่าบางทีนะครับการที่มันมีสิทธิบัตรอยู่แล้วเนี่ยการที่เกมใหม่ๆจะพัฒนาระบบขึ้นมานะครับเขาก็จำเป็นจะต้องไปเลี่ยงสิทธิบัตรตัวนี้นะครับมันก็เลยทำให้หลายๆเกมในตลาดครับมีระบบที่มันค่อนข้างจะยุ่งยากซับซ้อนมากเกินไปจนเกมเมอร์อย่างเราก็ไม่เข้าใจนะครับว่าทำไมมันถึงจะต้องทำให้ยากขนาดนี้นั่นมันก็เป็นเพราะว่าเรื่องของสิทธิบัตรทั้งนั้นเลยครับจากเรื่องราวทั้งหมดที่ผมได้เล่ามานะครับจะเห็นได้ว่าประเด็นที่ Nintendo เนี่ยฟ้องผู้พัฒนาเกม Palworld ไม่ได้เป็นเรื่องของลิขสิทธิ์หรือว่าหน้าตาของตัวละครแต่อย่างใดนะครับแต่ว่ามันเป็นเรื่องของสิทธิบัตรครับซึ่งถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่สามารถจะสรุปได้นะครับว่า Palworld เนี่ยเขาไปผิดสิทธิบัตรตัวไหนของทาง Nintendo แต่ว่านักวิเคราะห์เขาก็ต่างเดากันไปต่างๆนานาครับว่ามันน่าจะเป็นสิทธิบัตรย่อยทั้งสี่ตัวที่ทาง Nintendo เนี่ยไปจดหลังจากที่เกม Palworld ถูกปล่อยตัวออกมาแล้วนั่นเองครับซึ่งผลมันจะออกมาเป็นยังไงตรงนี้เราก็คงจะต้องติดตามกันต่อไปนะครับและก็อย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่ง The Generation กันไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเกมหรือว่าเรื่องที่มันมีผลกระทบต่ออุตสาหกรรมเกมของเราครับสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ